สวัสดีครับทุกคนใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องโรคใบจุดนะฮะโรคใบไหม้นะครับโรคเชื้อรานะครับราน้ำค้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ผมใช้ในการดูแลต้นไม้ของผมป้องกันโรคเชื้อราต่างๆที่เกิดจากใบนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้นะครับนะที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือตัวนี้ครับทุกคนนะครับเป็นตัวเชื้อราชั้นดีนะครับที่ช่วยป้องกันนะครับแล้วก็กำจัดนะครับโรคราที่เกิดจากใบนะครับนะตัวนี้นะครับซึ่งผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับวิธีใช้ก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้และขั้นตอนการใช้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในนี้นะครับเขาก็จะมีช้อนนะครับนะช้อนที่ให้มานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นผงนะครับนะฮะเป็นผงนะเดี๋ยวเราก็ฉีกเลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้ลักษณะเขาจะเป็นผงนะครับด้านในนะครับนะแล้วเขาก็จะมีช้อนแถมมาให้เรานะครับ เราก็จะจัดเตรียมน้ำไว้หนึ่งลิตรนะครับนะน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็แล้วก็นะฮะ หลังจากที่เราจัดเตรียมน้ำไว้หนึ่งลิตรนะครับเราก็ตักตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับในช้อนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปในน้ำนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อรามิน่านะครับนะช่วยในการป้องกันนะครับ หรือชื่อที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับเชื้อราดีก็คือบาซิลัสซับทิลิสสายพันธุ์ เอ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ หลังจากที่เราใส่ลงไปในน้ำแล้วนะครับเราก็ เขย่าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาฉีดพ่นที่ใบไม้ของเราได้เลยนะครับแนะนำนะครับควรจะฉีดในช่วงเช้านะครับหรือว่าช่วงเย็นนะครับนะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันโรคใบจุดใบไหม้นะครับที่เกิดจากเชื้อรานะครับหรือว่าจะเป็น ราน้ำค้างนะครับตัวนี้ก็ช่วยป้องกันได้นะครับนะฮะเราก็ฉีดนะฮะ ไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับเพราะว่าเป็นสารที่ผลิตจากชีวภัณฑ์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับง่ายไหมครับนะวิธีการดูแลป้องกันนะครับโรคใบจุดโรคเชื้อรานะครับที่เกิดจากน้ำฝนราน้ำค้างนะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับก็ทำเป็นประจำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับกระปุกนี้นะครับขนาดห้าสิบกรัมนะครับนะห้าสิบกรัมนะฮะราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะครับก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับนะก็ลองสั่งซื้อหรือสอบถามเข้ามานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ